นี่โอ้ยไปแล้วค่ะนี่อุ้ย
ติดตามได้ครับผม
หาเมโมเม่แล้วค่ะนี่
คิดถึงแม่อย่างแรง
คิดถึงแห้งค่ะนี่
เอ้ยเนาะครับตัวนี้
ปล่อยไปหาแม่โมเมเลยนะคะนี่ อยู่กับพ่อเปากับพ่อควานของแม่โมเม่อีกคนค่ะนี่โอ้ยมึงกัน
ฝูงนี่แหละแม่โมฝูงนี่แหละเล่นกับมิ่งนี่
อาบน้ำเย็นๆกับไปเล่นกับแม่โมเม่เลยค่ะนี่
หลุมคูณกบอย่าให้หลุด <laughs> เดี๋ยวก็มาอีกครับคุณแม่ เดี๋ยวก็ขุดเหมือนเดิมนะครับถ้ามีน้ำมีอะไรนะ
ไปเร็วไปเร็วน้องมิ่ง โอ้แม่โมเม่หิวน้ำค่ะนี่ กินน้ำแต่เช้าเลย อาบน้ำเสร็จ พอเป๋าปล่อยก็มาหาแม่โมเม่เลยค่ะนี่
ความรักความเมตตาของ
กินขี้ต้มเนี่ย
โอ้ยบ่ยอมหนีแค่นี้ อยู่กับเมโมอย่างมีความสุขเลย
รักมิ่งน้อยรักมิ่งนานๆนะครับ ปล่อยก็มาหาแม่โมหน่อย
ไปแล้วปวนแล้วค่ะนี่
เขา
ปวนพอควันเมโมเม่แล้วค่ะนี่ สวัสดีจ้าเอาแล้วพาเลนพาเลนมึงพาเลนมึง เล่นมึงมันสิเล่นนะกนเจ้าแล้ว
เดี๋ยวเกิดน้ำเลยน้ำโกงเลยนะดิ
ไปแล้ว เล่นหานมเลยนี่เล่นหานม <laughs> เล่นหานมค่ะนี่เล่นหานมมิดอ้าวไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
มาเจ้าของมาเจ้าของนี่มาพี่อ้วน
ไปหาพ่ออ้วนเลยไปหาพ่ออ้วน
หยุดเลย
สวัสดีค่ะปวนพ่ออ้วนแล้วนี่ เริ่มปวนแล้วนะคะน้องมิ่ง เล่นตุ่ม
มันกำลังเย็น
มึงโอ้แม่โมมี่อาบน้ำบ้านน้องมิ่งค่ะมื้อนี้ สวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้แม่โมมีมาส่งน้องมิ่งถึงบ้านเลยนะคะนี่ เล่นน้ำแล้วกัน ส่วนน้องมิ่งก็เล่นโคลนค่ะนี่ ปิดเลยปิดเลยใส่นั่นนะเย็นปิดน้ำเลย
จืด
อาบน้ำเย็นๆก็เล่นดินต่อนะคะนี่
นี่แหละครับวันนี้แหละ ขอบคุณครับ
อุ้ยอุ้ยมึงน้องมิ่ง
ตลอดไปนะครับ
เล่นกองดินอยู่ในร่มนะคะนี่
รักมิ่งน้อย
สงสัยจะง่วงนะคะนี่กินผลไม้โอ้ผายลมพร้อมค่ะนี่
กระเป๋า แม่เย็นก็ได้
ผายลมพร้อมนะคะนี่ มาหาเมโมเร็วๆ
เราจะไปอีกรอบ
ห่วงเล่นนะคะนี่ไม่สนใจแม่โมมี่อ้าว บ่สนใจแม่โมมี่เลยค่ะนี่ อ้าวขึ้นบ่ขึ้นบ่ลุกขึ้นบ่ เอ้า โอ้ไม่ขึ้นนะคะนี่เอ้า <laughs> มีหางดีสิซอยดันให้ได้นอเนาะ
โอ้ยลุกได้แล้วเว้ย
โอ้แม่โมเมได้แต่มองน้องมิ่งนะคะนี่ ไปถวายช่วยทำบุญ ถวายปัจจุจตุปัจจัยที่วัดแล้วก็ส่งน้องมิ่งถึงบ้านเลยนะคะนี่ ก็มาเล่นกับน้องมิ่งต่อค่ะที่บ้านคุณตาพริกนะคะ
เยอะด้วย แล้วก็มาข้าว
โอ้น้องมิ่งเล่นอย่างมีความสุขเลยค่ะนี่
ช่วย
น้องมิ่งไปอยากหาเมโม่บ่
เนี่ยปั๊บก็ไปปุ๊บเลย
ไปหาเมโม่เลยค่ะนี่ <laughs> พูดปุ๊บกับป้าหาเมโม่เมปั๊บเลยค่ะนี่ เป็นจังไดครับเมโม่ว่าสัน
อีกอย่างก็คือน้ำเงี้ยอย่างนั้น
สิปวนหานมมิดนี่เร็ว
มีค่ากระเป๋ามา
เพิ่นว่าแต่มีนมดิ
เราจะปล่อยวิ่งไปที่ ร้อนถึงใจอยาก แม่โมแล้วก็ไปหาแม่โมแล้วก็มาหาแม่หายี
ปล่อยให้เล่นด้วยกันเลยนะคะนี่ น้องมิ่งว่าสิเรียกแม่ใดดีเนาะว่าสัน
ครับป่าน้อยก็ วันเกิดเดียวกับแม่ วันเกิดเดียวกับมิ่งมงคล17 มิถุนาใช่ไหมครับ ร่วมทำบุญด้วยกันได้นะครับ
ไปเล่นกับแม่โมเมแล้วนะคะนี่
ครับผม
ไปเบียดแม่โมเมแล้วไป โอ้แม่โมเมก็อยากมาหาแม่หางดีนะคะ
เขาก็สร้างเผื่อแม่ครับเผื่อน้องเขาด้วยคิดว่า
ไปแล้ววนน้ำแม่โมเมค่ะนี่
ต้องมีน้องครับ สวัสดีครับสวัสดีท่านครับสวัสดีเข้ามา
แม่สองแม่ทักทายกันแล้วนะคะนี่
รับชมความสุขครับ หนึ่งแม่หนึ่งลูกสองแม่หนึ่งลูกครับ
<laughs> สองแม่ลูกหนึ่ง
โอ้ยมีใครสู้มิ่งได้นะนี่อิจฉามิ่งมากเลย
ดูค่ะโอ้น้องมิง ผมไปเล่นกับเมโม่ซื่อๆดอกแม่หางดีว่าสัน
สวัสดีครับ ไป ทำบุญมาครับ
ผมก็ฮักแม่คือเก่านั่นล่ะ
แม่ สุดาคุณพ่อยูเซฟคุณแม่หนุ่ยสุดา
อ้าวเข้าเต้าเรียบไป น้องมิ่งเข้าเต้าเลยนะคะ
พาเข้าไป พระนอนครับ นอนอยู่ ไป
เป็นจังไดน้อแม่หางดี
ต้องหายใจ
แม่โมมี่ถาม
ครับ แต่วิ่งวิ่งครับ
โอ้เสียงคลางร้องใส่กันเลยนะคะนี่
อิสาครับอิสาครับมีแม่สามเที่ยวได้
<laughs>
โอ้จากไหนครับ คุณไม่ปอกหัวมันเหรอเอายาวหาง
น้องมิ่งเข้าเต้าแล้วนะคะนี่โอ้เมโมมี่กับข้างหาน้องมิ่งค่ะ
อ๋อคุณแม่สิริชัยนะครับ ได้
น้องมิ่งหิวนมแล้ว
บัตรก่อนบัตรก่อนแม่คงจะเห็นแบบว่า สายเดี๋ยวก็หลุดเดี๋ยวก็อะไรครับผมต่อเป็นทอดๆมาครับ ก็เลยแบบ
โอ้สายยางไหมตีนี่น้องเป่า
ขอบคุณครับผม ไอ้เปาอีเปา นู่นเลยตรงเสาสุดท้ายนู่น ว้าว ประมาณอีก ประมาณนั้นแหละประมาณนั้นแหละ
โอ้จะจับโบแม่โมมี่เธอก็ได้โบสวยแท้แม่หางดีว่า โบของฉันโบฉันว่าซะอ้าวน้องมิ่งคาบแล้วคาบแล้ว น้องมิ่งคาบสายยางแล้วพ่อเป่าเอ้ย ทดสอบสายยางของแท้ของปลอมนะ
เอาเลี้ยวเอาเลี้ยว มีคนนี้10 เดือนครับผม
เอาดึงไว้แล้วเด้อพ่อเป่าเอ้ย
เขาด้วยพาเขาไปสร้างพระสร้างอะไรครับ ก็มีแม่ชี
ดูแม่สองแม่อ้าวน้องมิ่งดึงสายยางไปน้ำเลยกันนี่
เราจะ
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
ไม่ก็ว่าคิดว่า
หาเมโม่เร็วๆ
เป็นกับนี่ หรือ ยังไงก็ ติดต่อมาได้
แม่โมเมสงสัยจะง่วงเหมือนกันนะคะนี่ ติดโบสวยเลยค่ะนี่ ส่งทางอีหยังอีกโน้มาเล่นน้ำน้องมิ่ง มาเล่นกับน้องมิ่งทีไรได้ของฝากกลับบ้านทุกทีเลยนะคะ ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ มาเล่นกับน้องมิ่งทีไรก็จะได้ผลไม้ไปทุกครั้งเลยค่ะ แม่สีฝากไปให้แม่โมมีกินบำรุงครรภ์นะคะ เบิ่งค่ะน้องมิ่ง จะไปเล่นอ่างแล้วบัดนี้น้องมิ่ง เริ่มปวดแล้วนะคะน้องมิ่ง มาพี่มาพี่มาหาเมเลยมาหาเมโมเร็วๆ มาเร็วครับมาเร็วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วจ้านี่ โอ้ยดึงโบอีกแล้ว เมโมดึงโบขาดแล้วค่ะนี่ใส่จะร้อนนะคะนี่ก็เลยดึงออกค่ะนี่ ว้า เตะคู่แล้วค่ะนี่ เล่นบ่ได้ก็เตะกะละมังเลยค่ะนี่น้องมิ่ง
มาครับเดี๋ยว พวกเราก็จะ
โอ้ย เอา เล่นดินโคลนแล้วนะคะนี่ เพราะว่าเป็นร่มด้วยเล่นสนุกสนานมาก
เราอาจจะได้มา ดูได้ชมกันอีกนะครับ
เบิ่นเมโมไปเล่นน้ำในบ่ น้องมิง มิงครับ อ้าวหลอดเท้าหลอดท้องเมียหางดีแล้วค่ะนี่
พรุ่งนี้จะ ก็เริ่มดีขึ้นครับเพราะว่า
หลอดกลับไปไตท้องเมียหางดีแล้วค่ะนี่
ยอดการติดเชื้อของแต่ละวันก็ลดน้อยลง ได้ครับ
<laughs> หายยังแหละพ่อเป่า หายโควิดโอ้หายโควิดไปนะ เพราะว่าแดดร้อนม่วงมากด้วยนะคะนี่ โอ้ยเล่นยังมีความสุขเลยค่ะน้องมิ่งนี่
เนี่ยครับอาการเมาครับเมาครับนี่คือว่าเมาครับ อันนี้ยังไม่เมาเท่าไหร่นะครับ
มันค่ะนี่
ครับขอบคุณด้วยครับไม่ทำ
อุ้ยผายเริ่มออกกับป้อมกันนี่ มึง
ตาก็ช่างนี้ใจเหลือเกินเอามาดำหนึ่งสองรถ แต่ว่าจะเอามาปิดตรงที่มันต่ำนี่มันต่ำมากแล้วก็ตรงนี้เป็นหลุมด้วย จะปิดโคน ก็จะเป็นหลุมอีกครับน้ำ
น้ำหงเมืองใดน้องมิ่งจกเป็นหลุมย่ำนั่นค่ะนี่ โอ้แม่โมมีวันนี้ได้อยู่ในร่ม
7 มิถุนาย
ลงช้างบ้านน้องมิ่งนะคะนี่
นหน้าบอลเจ็บ
ลมเย็นดีมากค่ะนี่ ดูค่ะแล้วเราก็จะไปปลูกไว้ที่ซุ้มดอกเห็ดต่อนะคะ
สวัสดีคุณแม่อนิสาครับ
เพราะว่าวันนี้ไม่ได้มาเรียนพิเศษค่ะแม่วอนหยุดเรียนนะคะวันนี้
ใจครับขอบคุณครับขอบคุณครับที่ ให้ความรักความเมตตาผมนะครับ ได้ครับได้ครับผมแจ้งไงก็แจ้งผมไม่ได้
น้องมิ่งลินค่ะนี่
ครับ
เล่นมีความสุขมากเลย มิ่งครับ โมสงสัยไม่คิดถึงแม่โมเมแล้วนี่มิ่งค่ะนี่ มีกองดินไม่คิดถึงแม่โมเมเลย
ค่าน้อย
ไปส่งน้องมิ่งกลับมาแล้วฮะไปบ้านเขาต่อค่ะนี่ เดี๋ยวแม่โมเมจะกลับบ้านแล้วเด้อน้องมิ่ง ไปบ่ ไปพ่อใหญ่หมุนไปบ้านเฮาค่ะ
เสียเวลาเนาะ
ส่งน้องมิ่งฮอดบ้านเลยค่ะนี่เดี๋ยวแม่โมเมก็จะกลับบ้านเลยนะคะ พ่อควานจะพาแม่โมเมไปพักผ่อนค่ะเพราะว่าอากาศร้อนด้วยนะคะวันนี้
โฆษณาเพลงแก่
ไปบ่น้องมิ่งไปบ้านน้าเมโมบ่เราจะมารอดูกันนะคะว่าแม่โมเมเดินกลับบ้านแล้วน้องมิ่งจะวิ่งตามไหม สิเลียนตามแม่โมบ่น้อบัดนี้ เดี๋ยววันหลังแม่โมเมจะมาเล่นใหม่นะคะ อุ้ยมีความสุขหลายค่ะ เล่นตามภาษาเด็กค่ะนี่ ไอ้โมสิกลับบ้านได้น้องมิ่งเอ้ย
ของฝากไปได้ปะได้เดี๋ยวไปส่งกันได้
เดี๋ยวรอลุ้นว่าเพิ่นสิไปน้ำเมโมมีบ่ค่ะนี่
ไปเรียนน้ำคนรถ
ไปทางไหนไปทางไหนมาทางพี่
สวัสดีครับแม่นิดครับผมสวัสดีครับผม
มาทางพี่พ่อใหญ่หมุนมาพี่พี่เออดู
ก็ได้รับความแสบซ่าจากพี่ๆนะครับได้ซึมซับมา
เอง
โดยเฉพาะเฮีย
ดูค่ะ ขอพ่อควนมาให้พ่อควนพาเมโมเมไปเลยค่ะนี่
ความดื้อความสน กลับบ้านแล้วเหรอ
จ้าว่าสิกลับบ้าน
จะเอาแม่เขาไปไหนอ่ะแม่เขากันไว้อ่ะ
แม่โมเมจะไปพักผ่อนค่ะนี่ขวางไว้เลยเป็นบ่ บ่ให้ไปเลยค่ะนี่
ขวางทางไว้เลยครับไม่ต้องให้แม่ผมไปเลยวันไหนคุณมาเดี๋ยววันไหนดูขวางกันเลยครับไม่ให้แม่โมไป
แม่โมจะกลับ ไปบักหลา <laughs> บ่นะ
ขวางทางไว้เลยครับ
ค่ะแม่โมเมจะกลับบ้านไปพักผ่อนนะคะ ขวางไว้เลยค่ะนี่ ไม่ให้แม่โมเมกลับค่ะนี่
ตาม มาด้านนี้เลยอ่ะ
ตามเลย
มาแล้วมาแล้ว
<laughs> ไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ย
ไม่อยากให้ไปเลย
สงสัยจะไม่อยากให้แม่โมเมกลับบ้านนะคะนี่
เปาไปนี่ก่อนเปา
ขวางไว้เลยค่ะนี่ <laughs> ขวางหน้าแม่โมเมค่ะนี่บ่ให้แม่โมเมกลับ
ไม่ไปเวลาพวกเราไม่ไปไม่ต้องไปเลย ไม่เอาวิ่งไม่เอาถือ
เดี๋ยววันหลังจะมาเล่นใหม่ครับน้องมิ่ง
พี่ว่าแล้วพี่ว่าตีพี่ว่าตีเลย
ไปเลย
เห็นไหมเห็นไหม
ไป นี่
ดูไม่อยากให้พ่อไปเลย
ไปเลยไป
อ้าวแม่โมเมก็บ่อยากกลับค่ะนี่
แม่โมจะกลับบ้านแล้วลูกเดี๋ยวแม่โมมา
นี่มาโมพี่
ดูนะ
มาไปพักผ่อนก่อนแม่โม
ตามนะครับแม่โมไป แม่ไม่กลับครับดู
หาพ่อเปาเลยค่ะพ่อเปาเลย
บอน้องไหม
โอ้
ไม่ใช่พ่อคูณเข้ามานิดนึง
เป็นพ่อควานอีกคนค่ะนี่จ้าเป็นน้องไส้พ่อคุณค่ะนี่
เป็นน้องไส้บ่ เป็นน้องไส้ พ่อคูณไป
แม่เขียว
หวานข้าว
พูดไว้ บ้านมิ่งเลย <laughs> ผูกไว้ ค่ะไม่ไปน้องมิ่งนี่ให้ไปเลยนะคะนี่
หน่อยได้ เนี่ย ขอร่างกายนิดนึงไป
มาเลยมากับพ่อเป๋าเบิ้ง ส่งเมโมเมืองส่งเมโมกลับบ้านเมืองน้องมิ่ง จะกลับไหมเอ่ย
ขอจบไลฟ์กันนี้นะครับความน่ารักครับมิ่งจะไปส่ง
สองต้นขนาดเลยโอ้
แม่โมมาส่งมิ่งมิ่งจะไปส่งแม่โม
สุดยอดเลย
เดี๋ยวไปส่งเมโม
เดินกลับไปกลับมาอย่างนี้นะครับ
มารอดูกันค่ะว่า
ไหนของส่งแม่โมอยู่ไหน เดี๋ยวเพิ่นมาเอาเลยครับเด้อ
น้องมิ่ง
เพิ่นกินเสลียงเอาเด้อ
จ้าจ้า น้องมิ่งจะไปส่งแม่โมมีไหมดูรอลุ้นกันนะคะ ว่าจะไปส่งได้ไหม
ไปแล้วครับจะไปส่งแล้วจะไปส่งแล้ว
มาเลยค่ะนี่ มาแล้วมาแล้วสิไปส่งหอดใส่น้อน้องมิ่งนี่น้อ
เอาจ้างให้ผูกแล้วไปกินหอมกันนะครับ
ดูครับดู
จ้า
ไม่อยากให้ไปเลยดู
สงสัยบ่อยากให้ไปค่ะนี่
พ่ออ้วนเรียกหน่อยพ่ออ้วนเรียกหน่อยดูจับมือไม่อยากให้ฟั
แม่ผมเลย ไม่ต้องยุ่งกับแม่
<laughs> จับ
ง
ผมเลย
ปื้อพอควรบ่ให้พอควรเอาเมโมเมไปค่ะนี่
ไม่เอามาเนี่ยมาเนี่ย
เดี๋ยวมาหาพ่ออ้วนนะพ่ออ้วนตีเลยมาดู
กระเป๋าจัดการนี่เนี่ย
พ่ออ้วนมาเลยมาจัดการเลยนี่
โอ้โหไปเลย
ปวนอย่างเดียวค่ะน้องมิ่ง
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ลองอ้วนลอง
มาเอาเมโมเมผมไปหยังเพิ่นว่า
ลองมากใหม่ครับแม่กลับบ้านให้แม่โมเป็นพลังมาเล่นใหม่นะครับ
ครับผมไปครับสวัสดีครับพี่โม
จ้าสวัสดีจ้า
กลับบ้านเลยนะครับ
โอ้โหน้องมิ่งไม่อยากให้ไปเลยสุดยอด
อย่าลืมมา เอาเสบียงเด้อ
จ้าจ้า
กินข้าวด้วยกันครับมากินข้าวด้วยกัน
จ้าว่าเป็นหยังกินแล้วจ้า
อยากให้พี่โมกลับใช่ครับฟ้า
แม่โมเมจะกลับบ้านไปพักผ่อนแล้วนะคะนี่
ฟานนี่
มาส่งน้องมิ่งนะคะ
แกไม่คุ้นถิ่นด้วยก็ถ้าเป็นพวกปูนแกก็ นิ่งก็ไม่อะไร
ไปแล้วค่ะ
ก็นานๆที
มาได้น้องมิ่งไปเลยค่ะลินต่อเลยค่ะน้องมิ่ง
ไปแล้วครับ อยู่เรียนไปแล้ว
กินแล้ว
นี่ไม่ได้เปิดเลย
แต่อยู่บ้าน จังมาเบิ่งแต่ยังเรียนเขาไปหลังเร็วกันเร็วเนาะ เออเดี๋ยวเขาสิมีดอกจ้าจ้า โรงเรียนไม่เปิดหรือคะบอค่ะวันนี้แม่วอนไม่ได้เปิดเรียนนะคะ แม่วอนปิดเรียนค่ะ เพราะว่าจะไปล้างผลไม้ที่บ้านน้องแก้วตานะคะบ่ายๆแม่โมเดินออกกำลังกายเก่งจังเลยค่ะ สวัสดีแฟนคลับทุกๆท่านนะคะ
ยืนเล่นหำแต่ของละวะกัน
<laughs> สงสัยสิเมื่อยบ่แม่โมเมนี่ จะเดินกลับบ้านไปพักผ่อนนะคะ ตอนนี้
บ่
<laughs>
สร้างมันต้องลงคอแต่คนลงใจ
ไปแล้วค่ะ จะเดินทางกลับบ้านไปพักผ่อนนะคะ วันนี้ เดี๋ยวจะไปได้ไปล้างผลไม้ที่บ้านน้องแก้วตานะคะ เพราะว่าบ้านน้องแก้วตา ขึ้นลงช้างวันพรุ่งนี้นะคะ พ่อลุน ก็เลยจัด เลี้ยงเดอะแก๊งเลยนะคะ จัดเลี้ยงเป็นผลไม้ค่ะ ไปลูกไปที่บ้านห้าห้อน ร่วมทำบุญขอให้แม่โมมี่ออกง่ายๆด้วยค่ะกอดลูกง่ายๆสุขภาพแข็งแรง ทั้งแม่ทั้งลูกนะ วันนี้ไปร่วมทำบุญกับน้องมิ่งนะคะ ก็เลยส่งน้องมิ่งถึงบ้านเลย ไปเลยค่ะ
มีรถบ่ยาย
โบ ข้ามถนนเลย แม่โมมี กลับบ้านแล้วค่ะกลับบ้านแล้วค่ะนี่ สวัสดีจ้า สวัสดี ทุกท่านเลยนะคะเดดซองด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ คุณเป้า <laughs> เดดซองอาจจะอ่านเม้นไม่ทันบ้างนะคะ ก็ขอโทษด้วย กลับบ้านไปพักผ่อนนะคะ เดี๋ยวก็ปล่อยให้น้องมิ่ง ได้นอนเว้นกันน้องมิ่งกับสินอนคือกันค่ะนี่ แดดแรงมากค่ะแดดแรงมากค่ะวันนี้ ทุกวันจะไม่ค่อยแดดแรงมาก แต่วันนี้แดดแต่เช้าเลยนะคะ สงสัยเคยไปบ้านน้องเลิฟค่ะนี่กทมเหมือน ฝนจะตกเลยค่ะ โอ้อยู่กรุงเทพคือฝนจะตกเพื่อนนะ ทางนี้เหมือนแดดแรงมากค่ะแดดเดือนเมษานะคะนี่ ช่วงไหนอากาศครึ้มๆก็เหมือนฝนจะตกนะคะ มาแต่เฮียนมิ่งจะมาแต่ใส
มาแต่เฮียนลงโลดไปเอาสิ
เต ทักทายแม่วอนนะคะแม่วอนมาแต่บ้าน ลุงลุนค่ะ ไปลูกไปไป แม่โมเมค่อยๆเดินค่ะ <laughs> ค่อยๆย่างค่ะนี่
มาลูกมาระยะ
ไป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 ฮ้อนฮ้อนฮ้อน ร้อนถึง ขั้นตาก ไม่ได้ ติดโฆษณาอยู่ค่ะ แม่โมเหนื่อยไหม ก็อาจจะเหนื่อยๆบ้างนะคะเพราะว่าเดิน ไปที่วัดแล้วก็เดินกลับมาส่งน้องมิ่ง แล้วก็เดินกลับบ้านต่อนะคะอาจจะเหนื่อยบ้างก็ เดินออกกำลังกายไปด้วยค่ะ ไปลูกไป เดี๋ยวก็ไปเล่น ผูกยุสุมดอกเห็ดเลยเห็นเย็นๆจักหน่อย แม่โมมีมาส่งลูกชายคนโตค่ะแม่โมมีมาส่งลูกชายคนโตนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีคุณกันนภัทรนะคะ สวัสดีทุกท่านเลยค่ะ แดดส่องก็เลยอ่านชื่อไม่ค่อยสะดวกนะคะ เป็นคือเป็นสีเมื่อยๆนี่แหละค่ะนี่ ไปลูกไป น้องไม้บ่ได้ไปบ้านน้องดาวบ่น้องไม้ ไปลูกไปมันพอควรมันกระจุงหัวกัน โอ้ หลับตาปิบๆเลยนะคะนี่ ไปเลยลูกไป บ้านสวย มีใช่ไหมไม่เขียวบ้านสาว มีใช่ไหม ไปเลยค่ะนี่ โอ้ยร้อนมากเลยค่ะนี่แต่ไม่เขียวยังห่อนค่ะ อากาศอบอ้าวมาก อยู่นี่ดอกเห็ดกระยินดอก
เราไงก็จะเสียเลย
ไปเลยลูกไป ค่อยๆเดิน ใส่โบให้กระดึงออกค่ะนี่เพราะว่าห่อน
โอ้ยไม่ดิ
มาลูกไหม
โอ้คนไม่ก่อน จะโทรหาไปเขาทักไปแล้วที่เอา
เราจะผูกไว้ที่ซุ้มดอกเห็ดก่อนนะคะ แล้วแดดอ่อนๆเราก็จะขยับออกไปอีกที่หนึ่ง โอ้ยสงสัยสิเมื่อยกัน เมื่อยหลาย ดูท่าเดินค่ะนี่ มามาเดี๋ยวไปพักผ่อนแล้วลูกมา มามา อยู่ในโฮมดอกเห็ดเย็นๆ
เอากำนับมันไปกอดอันนึง นับมาจากเหนียว
ไปเลยเข้าในซุ้มดอกเห็ดเลยนะคะนี่ ลมเย็นสบายค่ะนี่
นี่ เดี๋ยวนะ นี่ โอ้ติดมา
บ้านสาวปีใช่ไหมคะค่ะบ้านสาวปีค่ะนี่เบิร์ดเดินทางผ่านบ้านน้องปีใหม่นะคะ ข้อเมมูหายบวมแล้วใช่ไหม ข้อแม่โมเมก็ยังบวมอยู่นะคะบางครั้งก็ยุบบ้างบางครั้งก็บวมค่ะ ถึงบ้านแล้วค่ะนี่คุณน้องอ้วน ถึงบ้านแล้วนะคะเราผูกไว้ในซุ้มดอกเห็ดค่ะนี่ ถึงบ้านแล้วจ้ะ เพราะช่วงนี้อากาศร้อนด้วยค่ะเราก็ผูกให้อยู่ในร่มนะคะนี่ เป็นร่มซุ้มดอกเห็ดนะคะ ลมเย็นสบายค่ะนี่ ข้างๆก็เป็นป่าหญ้านะคะนี่ ผูกตรงหน้าบ้านเลย นี่ค่ะข้อเพิ่นกับท่านหายค่ะมี FC เดี๋ยว
นอกจากเขาคลอดเขาจะยุบ
นอกจากจะคลอดถึงจะยุบนะคะอาการคอบวม เพราะว่าเป็นอาการของช้างท้องเก๋นะคะ สิเบิ่งนมบ่ให้เบิ่งเลยพ่อเยี่ยมพุ่น ก็สิเบิ่งนมเพิ่นบ่ให้เบิ่งเลย จับบ่ได้เลยนมไหม เจ็บค่ะนี่แม่โมมีเจ็บนมนะคะนี่ก็เลยไม่ให้จับ พ่อควานก็เล่นเรื่อยๆนะคะเพราะว่าจะให้เขาคุ้นเคยกับเวลาลูกออกมาจะได้ ดูดนมง่ายๆค่ะ เล่นเรื่อยๆเป่งบ่เป่งบ่ แข็งบ่ พ่อคุณเอาดินลงไว้ให้เล่นนะคะ แต่สงสัยตัวเหลวบเล่นขึ้นน้องมิ่งกัน แม่โมมี ใจเย็นมากเลยค่ะใจเย็นค่ะ โอ้ยโซโซน้ำข้อพ่อใหญ่หมุนก็พอออก มาถึงก็เล่นฝุ่นเลยนะคะนี่ เล่นฝุ่นต่อค่ะแม่โมมี เล่นฝุ่นต่ออีกแล้วค่ะนี่ แต่ถ้าเป็นเด็กก็สงสัยสิเล่นขึ้นน้องมิ่งค่ะนี่ ฝุ่นขึ้นหลังเลยนะคะนี่ สงสัยสิยินค่ะ นางคงจะเจ็บหรือเปล่า <laughs> สวัสดีค่ะคุณหนิงสวัสดีค่ะ เล่นฝุ่นคือเด็กหน่อยเนาะน้องมิ่งบัดนี้โอนเมโมบัดนี้ ไงไง โมเอ้ยไง เล่นฝุ่น เต็มหน้า เล่นฝุ่นเหมือนเด็กค่ะนี่เอาสะบัดออกลงเลยค่ะ ไอ้เล่นเรียกกับสะบัดตัวเองลงค่ะนี่ แม่โมไม่ได้กินกล้วย เลยวันนี้แต่ กินของน้องมิ่งอิ่มไหม อิ่มค่ะเดี๋ยวพ่อเปาก็ เอาผลไม้ส่งทางให้ด้วยนะคะเดี๋ยวแม่โมเมก็จะไปเอาที่บ้านน้องมิ่งนะคะ น้องมิ่งแบ่งมาให้แม่โมเมกินด้วยค่ะ แต่ว่าแม่เขียวยังเอามาไม่ได้ก็จะเอารถซาเล้งไปเอานะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะขอบพระคุณผู้ใหญ่ที่ผ่านทางน้องมิ่งนะคะที่เอ็นดูแม่โมเมมาโดยตลอดค่ะ ขอให้ท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะสวัสดีค่ะคุณลวงทิพย์ แม่โมมีอ่านเม้นทันบ้างไม่ทันบ้างก็ขอโทษด้วยนะคะ ตอนน้องแก้ว ได้2 เดือนหนูก็ดูแต่ไม่คิด เท่ามิ่งกับแม่โมเมค่ะขอบพระคุณมากๆนะคะ แม่โมเมนี่เล่นเหมือนเด็กจริงๆเลยนะคะนี่ เดี๋ยวแม่เขียวกับสิไปเอาอยู่บ้านน้องเปาค่ะเพราะว่า แม่ FC ฝากให้ส่งทางน้องแม่โมเมด้วยนะคะแม่ พ่อเปาก็จะ จัดผลไม้ให้แม่โมเมมาแต่เอามาไม่ได้เดี๋ยวจะเอาซาเล้งไปเอาค่ะ โอ้ยเหรียญทุนคือเด็กหน่อยนี่ โม เหรียญคักเหรียญนี่เถอะ ถ้าจะเอาดินเล่นใส่หลังนี่ดินเป็นดินเย็นนะคะนี่ ตอนย่างมาแล้วเพิ่นเมื่อยเมื่อยเลยตอนมาหอดแล้วบ่เมื่อยค่ะนี่ เล่นเหมือนเด็กเลยค่ะนี่ ดูค่ะ ถูต้นไม้อีกแล้ว อ้าวถู ใส่คันนะคะนี่ คันค่ะนี่ถูต้นไม้ กินน้ำมาตั้งแต่บ้านน้องมิ่งแล้วนะคะนี่ แม่โมเมบอกสุขใจสุข แค่สุขกายได้ทำบุญแล้วค่ะ <laughs> ขอบคุณมากๆค่ะ ได้ไปทำบุญร่วมกับน้องมิ่งนะคะ ขอให้แม่โมเมคลอดง่ายๆค่ะ สุขภาพแข็งแรงทั้งแม่และลูกเลยนะคะ ขอบโอ้อบจประเทศงานตัวนี้พ่อใหญ่หมุนอบจประเทศงานอยู่ตัวนี้
ไปงานไป
งานในอบจ เอาท่านได้เข้าไปเลย เดี๋ยวว่างๆจะส่งคะแนนไปให้พ่อเปาเอาไปให้แม่โมเม ไปกินด้วยนะคะค่ะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ คุณ พี่ลวงทิพย์ขอบพระคุณล่วงหน้าค่ะ ที่เอ็นดูแม่โมเมมาโดยตลอดนะคะ ขอให้ท่านจงมีแต่สุขภาพแข็งแรงสุขทั้งกายสุขทั้งใจนะคะ ร่างกายแข็งแรง เดี๋ยวแม่เขียวก็จะขอ โอ้รอลุ้น พังหรือพายเนาะค่ะรอลุ้นไปด้วยกันนะคะ อีกไม่นานค่ะ สงสัยประมาณมิถุนาแน่ๆเลยนะคะนี่ แม่โมเมก็จะคลอดมิถุนาพุ่นละค่ะอบจประเทศงานตัวบ่ได้
เดี๋ยวต่อมาไป
เดี๋ยวแม่เขียวก็ จะขออนุญาตจบไลฟ์สดเลยนะคะ เพราะว่าโครงการอบจเรียกพ่อควานแม่ควานไปทำงานนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปช่วยเพื่อนๆทำงานค่ะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ดูคลิปมิ่งตกมันยก ยางล้อรถนะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านค่ะ ที่เข้ามาติดตามเข้าเป็นกำลังใจให้ช่องพังโมมีนะคะ คำพูดคำจาไหนที่พูดไม่เหมาะสมเราก็ขอโทษด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ก็อย่าลืมหนึ่งแชร์หนึ่งไลค์คือหนึ่งกำลังใจค่ะ กดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะคะ เราก็ขอจบคลิปวิดีโอไว้เพียงแค่นี้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าจ้า สวัสดีจ้า